บทนี้เป็นอีกบทในพระคัมภีร์ที่เต็มไปด้วยเรื่องราวสุดว้าวและบทเรียนสำคัญเลยครับ เรื่องเริ่มต้นขึ้นเมื่อพระเยซูเสด็จเข้าเมืองคาเปรนาอุมครับ มีนายร้อยชาวโรมันคนหนึ่งต้องการความช่วยเหลือคนรับใช้ของเขากำลังป่วยหนักใกล้ตายแล้วครับ นายร้อยคนนี้ไม่ใช่คนยิว แต่เขาได้ยินเรื่องของพระเยซู และเชื่อในฤทธิอำนาจของพระองค์ เขาจึงส่งพวกผู้ใหญ่ชาวยิวไปขอให้พระเยซูมาช่วยรักษาคนรับใช้ของเขา แต่พอพระเยซูไอ้ใกล้จะมาถึงนายร้อย ก็ส่งเพื่อนแนนไปบอกว่า
ท่านครับ ผมไม่สมควรเลยที่ท่านจะเข้ามาในบ้านของผม แค่ท่านตรัสคำเดียว คนรับใช้ของผมก็จะหายแล้วครับ
พระเยซูทรงประหลาดใจในความเชื่อของนายร้อยคนนี้มากครับ
เราไม่เคยพบความเชื่อที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ในอิสราเอลเลย
และเดาสิครับ เกิดอะไรขึ้น คนรับใช้ก็หายป่วยทันทีเลยครับ ไม่มีการสัมผัส ไม่มีการประกอบพิธีอะไรทั้งนั้น มีแค่ความเชื่อและพระคำเท่านั้นครับ ที่เมืองนาอิน พระเยซูทรงพบขบวนแห่ศพลูกชายคนเดียวของหญิงม่าย
ด้วยความสงสารพระองค์ทรงตรัสว่า ชายหนุ่มเอ๋ย เราสั่งให้เจ้าลุกขึ้น
และคนตายนั้นก็ลุกขึ้นนั่งและเริ่มพูด เมื่อยอผู้เยาให้บัพติศมา ซึ่งติดคุกอยู่ได้ยินเรื่องนี้ จึงส่งสาวกไปทูลถามพระเยซู
ท่านคือผู้ที่จะมานั่นหรือ พระเยซูทรงตอบว่า จงไปบอกยอห์นถึงสิ่งที่ท่านได้เห็นและได้ยิน คือคนตาบอดมองเห็น คนตายฟื้นขึ้น และข่าวดีประกาศแก่คนยากจน
การกระทำของพระองค์คือคำตอบครับ เขาคือผู้ส่งสารที่ถูกส่งมาเพื่อเตรียมทาง แต่แม้แต่ผู้ที่เล็กน้อยที่สุดในอาณาจักรของพระเจ้าก็ยังยิ่งใหญ่กว่ายอห์นครับ สุดท้ายมีงานเลี้ยงอาหารค่ำที่บ้านของฟาริซีคนหนึ่งครับ ผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งเป็นที่รู้จักกันเป็นคนบาป ก็เข้ามาเธอร้องไห้ เธอชำระพระบาทของพระเยซูด้วยน้ำตาของเธอ เช็ดด้วยผมของเธอ จูบพระบาท เทน้ำหอมลงบนพระบาทฟาริสีตัดสินเธอ
แต่พระเยซูเล่าเรื่องเกี่ยวกับการให้อภัยครับ พระองค์ตรัสว่า ผู้ที่ได้รับการอภัยมากก็รักมาก
พระองค์ทรงยกบาปของผู้หญิงคนนั้น และทุกคนก็ตกตะลึงครับ ดังนั้นพระธรรมลูกาบทที่ 7 จึงเป็นเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อความเมตตาและการให้อภัยครับ พระเยซูทรงทำลายกำแพงทำให้ทุกคนประหลาดใจ และแสดงให้เห็นว่าความรักของพระเจ้าแผ่ไปไกลเกินกว่าที่ใครคาดคิดครับ